แสงนวลนวลชวนให้ใจ นะแสงสว่างตอนเช้า ก็ไม่เช้ามากนะ เวลาประมาณจะ 9 โมงเช้าแล้ว บ่มีหิมะดีแฮงแล้ว มันก็ไปมามันก็สะดวก แต่ว่าก็เย็นอยู่เด้พี่น้อง หนาวเย็นเยือกเยือก วันนี้เราก็จะไปร้านจีนกันนะคะ ไปซื้อหน่อไม้แล้วก็ใบยะนาง เพราะว่าวันอาทิตย์เราจะทำหมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นเนาะพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ เอ้า บ่ดีเด้นี่นะ ถนนลื่น นี่นะ เป็นมื่นๆ คือจั่งสะเก็ดหิมะนั่น สะเก็ดน้ำแข็งนี่แหม โอ้ ย่างเร็วก็บ่ได้ อันตรายละบาด พุ้นนะ ขาวจนพานจนแผ่น เนี่ย ย่างก็เป็นแบบรองเท้าเราเนี่ยมันไม่เกาะกันกับพื้น ตายละบาดนี้ <laughs> ข้อยสิบ่มื่นซะหรือพี่น้อง บ่แม่นแนวดีเด้นี่ สวัสดีค่ะ หนาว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  บ่แม่นแนวดีเด้นี่ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว ย่างเร็วก็บ่ได้บัดนี้ มื่นรวยๆ อยู่แหม เออ ตาย มื่นขาหัก หิมะตก ก็หนาวก็เย็น ย่างก็ต้องระวังเด้พี่น้อง โอ้ สร้างเป็น อันตราย ย่างเร็ว มื่นล้มหัวแตกแขนขาหัก ไปบ่ถึงดวงดาวได้เนี่ย <laughs> โอ้ ผู้อยู่เมืองฮ้อนก็อยากพ้อหนาว ผู้อยู่หนาวก็อยากพ้อฮ้อน โอ้ย โลกมนุษย์ <laughs> พุ้นน่ะ ย่างคุกคักคุกคักอยู่พี่น้อง เออ เกิบเฮานี่บ่จับ หรือว่าเกิบข่อยดอกยางเบิดแล้วหรือ สิได้ถอยเกิบใหม่แล้วนี่นะ ห่วย บ่แม่นแนวแล้ว <laughs> ข้อยสิได้ถอยเกิบใหม่แล้วนี่นะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้านี่ บ้า ย่างสิมื่นรวยๆ โอ้โห ตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ กลัวมื่นหัวแตก <laughs> อยู่ทางบ้านก็ลม ลม พี่ติ๋มว่า คุณยายว่า คุณแฟนก็อยู่ลาวก็ว่าลมคือกัน ลมพัดใบไม้วูกวากวูกวากอยู่ สร้างเป็น รักษาสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้อง ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าผู้อยู่ไทยอยู่ลาวก็คือกัน พี่น้อง FC เบิดทุกหม่องทุกบ่อน ช่วงนี้อากาศหนาวเด้ ทางนี้ก็เย็นฮวกๆ พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงนะจ๊ะ หนาวมากเลย พุ้นน่ะ เสียงนกเสียงหนูฮ้องสนั่น ก็ยังบ่ทันเปิด ร้านตัดผมข้างๆ โอ้ ร้านทำเล็บ ถ้าทำเล็บดีเขาเปิด เย็นแฮงจนมือเหี่ยวเบิดนู่นน่ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง อ้อ หนาว พุ้นน่ะ ปลายมือข้อยแดงเบิด เหี่ยวเบิด ทั้งแดงพร้อม หนาว ป๊าดติโธ่ คือเย็นแท้ล่ะ สิมาซื้อใบยานาง แล้วก็ออกจากร้านกรีดใบยานางกับหน่อไม้ แล้วก็สิไปตลาด หนาวมากเลย ตั้ง 5 นาทีเนี่ย เนี่ยเขาเปิดตั้ง 9 โมงเช้า นี่ก็เป็นร้านจีนนะคะ ที่เราจะมาซื้อใบยานางนะคะพี่น้อง ใบยานาง แม่นวล แม่คิดถึงแม่นวลนะคะ แม่นวลบอกประตูแดงว่าลูกสาว แม่น นี่แหละ แม่ฝากซื้อใบยานางให้เด้อ อยู่ไส ประตูแดงว่าซั่น <laughs> ก็ฮู้กันเลยนะ คนนะ ประตูมันแดงอีหลีเนาะพี่น้อง โอ้ ตาย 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 พิลึกกึกกือ มือเขาเย็นหมด เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศเย็นๆ แต่อันนี้มันก็ยังบ่หนาวค่ะ ข้างคลองน้ำน่ะ มันเป็นสะเก็ดน้ำแข็งนะพี่น้อง เทศบาลเขายังบ่ทันได้โรยเกลือนะ เย็นเย็น โอ้ ตาย ย่างมื่นเนาะ เดินแล้วลื่นนะ ต้องคอยระวัง มีบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไง ของไทยๆ เราก็มีเยอะแยะ เราจะเอาอะไรดี บักทุเรียนก็มี นี่เด้ ใบยานาง ใบยานาง บักทุเรียนก็มีเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ คือขาวแท้ล่ะแม่ ทุเรียน ทุเรียนก็มี บักมี่ บักมี่สุกก็มี บักมังคุดก็มี มีเบิดคุอย่างนะจ๊ะ เอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า ถึงตลาดนัดแล้วค่ะ ถึงตลาดนัดดอกไม้งาม เดี๋ยวย่างตลาดนัดก่อนพี่น้องบัดนี้ มีแดดอยู่นะ แต่ว่าหนาวมากเลย โอเคจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ พู้นนะ ตลาดนัด ขายของลึงพึงพัง หนาวแฮง หนาวแฮง